สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าอ้อยนาทีทองจ้า มาเจอกันเช่นเดิมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าอ้อยก็สิพามาเฮ็ด เอ่อ กระเทียมโทนนะคะ เอามาดองเนาะ ดองกระเทียมโทนนะคะ พอดีมีกระเทียมโทน อยู่ หลังจากที่เฮ็ด เอ่อ คลิป ดองด้วยหมักด้วยน้ำผึ้งเนาะ เฮ็ดเป็นยาอายุวัฒนะ น้ำผึ้งล้วนๆ น้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับกระเทียมนะคะ จะมีเหลืออยู่นะคะ ป้าอ้อยก็จะเอามาเฮ็ดเป็นกระเทียมดองปลอดสารเพื่อใช้บริโภค นะคะ ในครัวเรือนรับประทานเองนะคะ แล้วก็เอาไว้ปรุงอาหาร น้ำมันน้ำยำ น้ำของกระเทียมดองเราก็ไปทำยำนะคะ เกี่ยวกับยำ ทำกับข้าว ต้ม ยำทำแกงนะ ทุกอย่างนะคะเนาะ เราก็จะเอาไปใส่ ได้โดยที่เราบ่ต้องไปซื้อในตลาดเลยนะคะ รับรองความสะอาดและปลอดภัยอร่อยด้วย รับรองความอร่อยด้วยนะคะ <laughs> ลองดูนะคะ ตามมาดูสูตรกันเลยจ้า ก่อนอื่นเรามาคัดกระเทียมก่อนนะคะ เราก็จะทำการปอกกระเทียมนะคะ การปอกเปลือกกระเทียมโทนนะคะ บางคนก็จะบอกว่าปอกยาก เพราะเขามีเปลือกแข็ง เปลือกจะแข็งนะคะ หนา แต่ ป้าอ้อยว่ามันปอกง่ายดีนะ ไอ้กรอบๆนะคะ เพราะเปลือกเขาจะหนา เราแกะได้แล้วก็ลอกออกมาเลยนะคะ เขาจะร่อนนะคะ เขาจะร่อนออกง่ายๆเองค่ะ บางคนนะคะก็จะใช้วิธี การ เอาไปแช่น้ำนะคะ เอาเปลือก เอากระเทียม ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ เมื่อเราปอกกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำกระเทียมที่เราคัด เลือกแล้วนะคะ ไปแช่น้ำปูนใส หนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ เมื่อแช่หนึ่งชั่วโมง เราถึงจะนำไปล้างนะคะ ทำความสะอาด โอเค ไปแช่กันเลยจ้า เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงเราก็จะนำมา ก็จะทำการล้างนะคะ ล้างสามน้ำ เราก็จะนำไปผึ่งตาก ให้สะเด็ดน้ำ ต่อไปเราก็จะมา เตรียม ต้มน้ำสำหรับดองนะคะ น้ำสำหรับดองนะคะก็จะ มี สำหรับดองกระเทียมเนาะ นอกจากกระเทียมกับน้ำผึ้งนะคะ แล้ว เราก็จะ มีน้ำส้มนะคะ อันนี้คือน้ำส้ม น้ำส้มสายชูครึ่งถ้วยนะคะ เราก็จะเทใส่ภาชนะนะคะ ครึ่งถ้วยนะคะ เพราะว่ากระเทียมเราครึ่งกิโล น้ำตาลทรายแดงนะคะ ครึ่งถ้วยเหมือนกัน ก็จะมีเกลือ อันนี้คือเกลือนะคะ สองช้อน ก็หมดเนี่ย สองช้อน ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งแท้ ประมาณสองช้อนโต๊ะ อันนี้คือช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนใหญ่ ส่วนผสมนะคะ เราเทรวมกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปตั้งไฟโดยที่ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนมากๆ ได้แล้วเราก็จะมาเอามาทำการดอง แต่ว่าต้องให้หายร้อนก่อนนะคะ เราเตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำดองเสร็จแล้วนะคะ เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ เอ่อ ทำการบรรจุลงไปในขวด จะเหลือไหมเนาะเราใส่กระเทียมนะคะ กระเทียม กระเทียมโทนลงไปให้เต็มขวดก่อน มีการเขย่าด้วยนะ เอาเม็ดเล็กๆลง นะคะ เต็มขวดเลยค่ะ ขวดแก้วนะคะ ขวดแก้วเราลวกน้ำร้อนนะคะ ต้มเรียบร้อย เราก็จะเติมน้ำดองลงไปเลยนะคะ พอดีเลย เหลือนิดหน่อย เป็นอันเสร็จนะคะ เราปิดฝา ฝานี่เราก็จะทำการปิดล็อกไว้ประมาณ อันนี้จะมีตัวล็อกนะ แน่นๆนะคะ เราจะเก็บไว้ เก้าสิบ วันนะคะ ถ้าเราจะทานก่อนก็ได้นะ ประมาณ สี่สิบห้า วัน หกสิบ วันนะคะ สองเดือน แต่ว่า มาตรฐานก็คือ เก้าสิบ วันนะคะ สำหรับ น้ำ เอ่อ กระเทียมโทนดองนะคะ อันนี้คือดองมาปรุงอาหาร ทำใส่ต้มใส่แกงเอามาหั่น สับๆใส่ไข่เจียวอร่อยมากเลยนะคะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ อันนี้คือ ปรุงอาหารได้ ทานเป็น เอ่อ เครื่องเคียง ทานกับแหนม คลุกทานกับ เอ่อ ทานกับแหนม แหนมสด แหนมมันนั่นน่ะ แหนมห่ออะค่ะ ทำ เกี่ยวกับพวก ลาบ พวกอาหารที่มีรส เป็นเครื่องเคียงสำหรับ เพิ่มรสชาติได้นะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายนะคะ สำหรับกระเทียม ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เพื่อนใหม่นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เข้าชมคลิป และติดตามให้กำลังใจกันตลอดมาขอบคุณค่ะ